สวัสดีครับ วันนี้ผมแอดมินจากเพจบางกอก Power Station จะมาทำคลิปรีวิวสั้นๆ เกี่ยวกับระยะเวลาในการชาร์จ Boc Power station รุ่น PS สามร้อย กันนะครับ ว่าใช้ระยะเวลาในการชาร์จนานเท่าไหร่ เริ่มที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ หลังจากเสียบปลั๊กชาร์จ ระบบ จะเริ่มทำการคำนวณ โดยแสดงผลที่หน้าจอของเครื่อง Power Station ว่าใช้ระยะเวลาในการชาร์จนานเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเริ่มจับเวลาเลยครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนเครื่องชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ ตอนนี้ระบบคำนวณอยู่ที่ สามจุดหก ชั่วโมง ผมตีไปประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามีรีวิวจากลูกค้าบางท่านว่าใช้ระยะเวลาในการชาร์จประมาณ สี่ ชั่วโมงบวกลบ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับ ตอนนี้เราชาร์จมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ระยะเวลาที่ใช้ไปตอนนี้คือ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาที เอ่อ จากตอนแรกที่เราอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตัวหน้าจอหรือตัวระบบประมวลผลเนี่ยจะโชว์ว่า เอ่อ ระยะเวลาในการชาร์จทั้งหมดอยู่ที่ สามจุดหก ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผ่านไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เราชาร์จมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ Time to full เหลืออยู่ หนึ่งจุดแปด ชั่วโมง ก็ถือว่าระบบประมวลผลในการคำนวณว่าระยะเวลาในการชาร์จเนี่ย ถือว่ายังเป๊ะอยู่ ยังเป๊ะอยู่นะครับ อ่า งั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันเป็นระยะระยะนะครับ ว่าจนถึง เจ็ดสิบห้า จนถึง ร้อย เนี่ย เอ่อ จะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ อ้าว สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกรอบ ตอนนี้เต็มแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เมื่อกี้ผมเพิ่งกดหยุดเวลาไว้ ก็ใช้เวลาไปทั้งหมด สามชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ อ่า ตอนนี้เต็มละ ข้อดีของตัวนี้ก็คือ จำได้ไหมครับ ที่ตอนต้นคลิปที่เราถ่ายกันไว้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตรงจอแสดงผลที่บอกว่า time to full เนี่ยครับ เขาบอกว่าอยู่ที่ สามจุดหก ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงมาก เพราะ สามชั่วโมงจุด สามจุดหก ชั่วโมงนี้ก็ตีไปประมาณ สามชั่วโมง สามสิบ สามสิบหก นาที อันนี้เท่ากับเกินมา ห้า นาที ก็บวกลบนิดหน่อยครับ ถ้าผมตี ผมตีไปคร่าวๆก็ชาร์จจนเต็มจาก ศูนย์ถึงร้อย นี้ก็ตีไป สี่ ชั่วโมงบวกลบแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้คงจะสามารถให้คำตอบจากลูกค้าหลายๆคนที่สงสัยว่าชาร์จจนเต็มเนี่ยใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับ ยังไงถ้าเกิดคลิปหน้าต้องการให้เรารีวิวเรื่องใดหรือว่ามีคำถามสงสัยเรื่องใดเนี่ยก็ส่งคำถามเข้ามาในคอมเมนต์หรือใน inbox ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ